ปลดล๊อค แปด สถานที่ สำหรับ แปด สถานที่ให้สามารถเปิดได้ แต่ต้องทำตามมาตรการที่กำหนดได้แก่ หนึ่ง ร้านอาหาร นั่งทานที่ร้านได้ แต่ต้องจัดที่นั่งห่างกัน หนึ่งจุดห้า เมตร และห้ามมิให้มีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เปิดตามเวลาพรกฉุกเฉิน สอง ตลาดและตลาดนัด ให้ขายสินค้าได้ทุกประเภท สาม สถานที่ออกกำลังกาย เป็นประเภทที่มีระยะห่างกัน รวมถึงศูนย์กีฬาและศูนย์เยาวชนกรุงเทพมหานคร จะเปิดให้บริการให้เข้าออกกำลังกายได้ โดยเฉพาะกีฬาที่ไม่ใกล้ชิดกัน เช่น เดิน วิ่ง สนามแบดมินตัน เทนนิส เทเบิลเทนนิส ไม่อนุญาตกีฬาประเภททีม เช่น ฟุตบอล ซอฟต์บอล วอลเลย์บอล บาสเกตบอล และกีฬาที่ต้องใกล้ชิดกัน สี่ สวนสาธารณะ ให้เข้าใช้ออกกำลังกายพักผ่อนได้ แต่ห้ามจับกลุ่มสังสรรค์ ห้า ร้านตัดผม ร้านเสริมสวย อนุญาตเฉพาะตัดสระไดร์เท่านั้น และต้องหยุดทำความสะอาดฆ่าเชื้อทุกๆสองชั่วโมง ให้จองคิวเข้ารับบริการ ไม่ให้นั่งรอในร้าน ช่างให้ใส่หน้ากากและเฟซชิลด์ด้วย ร้านตัดขนสัตว์ และคลินิกหรือโรงพยาบาลสัตว์ นำสัตว์เลี้ยงเข้าร้านได้ทีละหนึ่งคนต่อหนึ่งตัวเท่านั้น และหยุดทำความสะอาดฆ่าเชื้อทุกๆสองชั่วโมง เจ็ด โรงพยาบาลคลินิกและสถานพยาบาล แปด สนามกอล์ฟและสนามฝึกซ้อม ทั้งแปดประเภทนี้ต้องมีมาตรการป้องกันอย่างเข้มงวด วัดอุณหภูมิ ใส่หน้ากากอนามัย ล้างมือด้วยสบู่หรือแอลกอฮอล์เจล ก่อนเข้าและจัดระยะระหว่างบุคคล หนึ่งจุดห้าถึงสอง เมตร หากไม่ปฏิบัติตามมาตรการนี้จะถูกสั่งปิดทันที หากท่านผู้ฟังท่านใดฟังแล้วชื่นชอบ กดแชร์ หรือหากต้องการรับฟังคลิปดีๆมีประโยชน์ก็ช่วยกดสั่นกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดสาระดีๆในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ